เอาเอานี่ละเอาสองสาม โอ้เนี่ยแตกดีตัวนี้ปลาข้าวปลาข้าวโอ้ ข้าวใหญ่ข้าวใหญ่ โอ้
ข้อเหหา
อืม โอ้ปลานั่งปลาตองก็มี เออพี่น้องมันนี้มาเบิ่งป่า มาเบิ่งเขาเจ้าลงป่าเนาะ โอ้คนหลายครับพี่น้องว่ามันแตกมาเบิดบ้าน ผู้ใดก็ได้ได้โอ้นี่นี่นี่ผู้หนึ่งคนใดอยู่นี่ เจ้าได้อยู่ครับเจ้าได้อยู่ ผู้ใดก็ได้ได้เด้พี่น้อง อืม อืม โอ้คนหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยแตกมาเบิดบ้านเบิดเมือง ผู้ใดก็ได้อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิไป สัมภาษณ์ผู้คนใดอยู่ ให้เบิ่งบรรยากาศกันเนาะ โอ้ว่ามันเอาบุญพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พุ่น เบิ่งรถด้วยพี่น้องเบิ่งรถด้วย เนาะเบิ่งคนเพิ่นยกด้วยนี่ ยกสะดุ้ง ลุ่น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  บ่มีหยังปลาขาวน้อยตัวเดียว โอ้ยยาวไปหน่อยพี่น้อง มาที่แปรลอยไหลพี่น้องน้องนี่ แปรลอยไหลนี่พี่น้องโอ้หลายคักคนหลายคัก
ไอ้ยากินไอติมไหมกินปะ เอาปะเอาปะเอาเดี๋ยว เร็วๆเอาได้ เอาได้ คน คนเรียกคนใหญ่ด้วย
มาชมบรรยากาศพี่น้องโอ้เพิ่นได้ยืนในปลาขาว ปลาขาวปลาขาวน้อย <laughs> มันปลาขาวใหญ่ปลาขาวน้อย ที่ทางอ่า ทางโพนพิสัยนะครับเนาะเขาเจ้ามาลงปลาทางโพนพิสัย โอ้หลายคัก โอ้เพิ่นได้อยู่เพิ่นได้นั่น โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่เพิ่น
ป้าตุ้ยเราได้บ่ฮะ ป้าตุ้ยได้บ่ลุงยัน
อืมงานมาเอาบุญเนาะ อืมมีของมาขายพร้อมพี่น้องอืม ของมาขายพร้อมเอาขายของมาขายพร้อม มาหว่านแหมาลงปลาว่าแม่นมาเอาบุญ เออบุญบ้านก็บ่ทอเนาะ อืม ฝากขอบคุณลงปลาสิลงแล้วนะครับเนาะ ปลาตองกายพี่น้องปลาตองกาย โอ้ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ ปลาตองปลาตองเอาไปลาบปลาตองเอาไปลาบ ขอของไว้ โอ้หวานอยู่พี่น้องหวานอยู่ เอาหวานด้วยเดี๋ยวพกหัวปลาหน่อยด้วย มาพกหัวปลาคอหน่อยเนี่ย เออเออเอาโอ้ว่าเป็นปลาเป็นคนตัวนี้ นั่นแหละเกษตรเอกไปทางไหนล่ะ
นี่ใบมึงนี่เพียงข้อเขาเลย นี่ใบ มีเพียงข้อ
เอาเอานี่ละเอาสองสาม โอ้เนี่ยแตกดีตัวนี้ โอ้ย มันปลาบ่อนมันคนตัวนี้ ฮะ โอ้คนหลายคัก โอ้ยมาบ่พี่น้องบัดนี้โอ้ทางนี้มันเพิ่นก็ได้หลายคักแท้
เอา
ปาดมึงนี่
เบิ่งเบิ่ง
ปลายังปลาข้าวปลา
ปลาปลานาง
โอ้ปลานางติ
กับปลานางกับปลาตอ้ง
โอ ปลา โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ปลาตองก็มีเนาะ
จ้ะ
ปลาปลา
แต่ปลานาง
ปลานางแหม
ได้ อืมมันอยู่ถุงนี่ก็มี
อันนี้อันแห
งามงามงาม
โอ้หลายครับหลาย
อันนี้ถือแหมาบางยานี่
โอ้ยแหอันนี้อันนี้ถืออหย่างสะดุ้งบ่
สะดุ้งสะดุ้งปลา
ป๊าดสะดุ้งคือหมันแท้โอ้
สะดุ้งปลานางเนาะ
โอ้หมันหมันพี่น้องเพิ่นหมันอยู่
งาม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 
โอ้ได้คักได้เนี่ย
ปลา
เท่เท่หันโลกเขาสิเลือก
ปลานางเนาะนางแหม
ปลาพี่น้องมีฮอดปลาโด
แม่ค่าแขนนี่แหม
ปลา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 โดปลาโดใหญ่ปลาโดใหญ่ โอ้ลูกมันตัวนี้เนาะ
อืม
ลูกกันนี่นี่ขนาดลูกมันตัวใหญ่อยู่
ว่าปลานางนะมันงาม
อันนี้
กันนี่ล่ะนี่เลือก
แฮงเนาะ
เออปลานาง
ปลานางแหม
ปลานางงามคักเนาะ ปากแดงจ้อยไว้อยู่
ข้าแหหาสิ
อื ม
ตอนนี้ก็ได้หลาย
โอ้ปลานางปลาตองก็มี โอ้มันมันมันพี่น้องมัน
เลือกใครเนี่ยส้มป่าส้มหมูแยกไปเลย ช่องไหนนี่ ลงแบบใดนี่
ช่อง ฮะ
ช่องไหน
<laughs> ช่อง YouTube
บ่อั่นแบบ
ซื้อซื้อช่องบ่
บ่อั่นหากดไปเบิ่ง
โอ้ชื่อว่าลุงศักดิ์ Channel
โอ้ลุงศักดิ์ Channel
<laughs> ชื่อช่อง ครับชื่อช่องว่าลุงศักดิ์ Channel โอ้เบิ่งป่าเพิ่นเนาะเอาเข้าไปเบิ่งเด้อ
ครับครับ
เออไปเบิ่ง
เพราะว่าเคยเบิ่ง YouTube ก็
บ่
ข้อยก็มักอยู่เดะ
เออนี่เรามาถ่ายปลาให้เพิ่นเบิ่งนี่
แปด
ไป
ปาด
ใส่เบ็ดไปลงปลาไปอิหยังตึกแหหยังเขาล่ะ
อืม อืม เออ
ป๊าดปลากดเฒ่า
อื ม
พี่ๆๆปลากด กด
โอ้
ป๊าดโถ
กดตัวเหลือง เขาเบิ่งเด้อเขาเบิ่งเด้อติดตามเด้อหมู่หลายอยู่
ครับครับ มันเป็น LINE กลุ่มบ่หรือเป็นแบบ YouTube เลยบ่
บ่แบบ เป็นเอ่อนี่ล่ะบ่แม่นรายกลุ่ม แบบสาธารณะน่ะไปเรื่อยๆบ่แม่นเป็นกลุ่มดอก
อืม บ่ทันเป็นช่องบ่
เป็นแล้วเป็นแล้วช่องแต่ว่าหั้นบ่แม่นนั่นดอกบ่แม่นเข้ากลุ่มแบบ คือเขาเจ้าอะนะ
แปด
ปลานาง
เก้า
ปลานางบ่หั่นน่ะเก้าตัว
เออสิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้า
ป๊าดแต่ปลานางสิบเก้า
ปลานางสิบเก้าตัว
เออ
อันนี้ปลาตองพี่น้องเนาะ
ยี่สิบ
ปลาตองโอ้ยเอาไปลาบเนาะ
แต่ของเพิ่นเด้นี่
ปลาตองไปลาบไปลาบพี่น้องไปลาบไปลาบ ตัวใหญ่ๆ โอ้ หมานก็หมานครับ
เอาแค่ไหน ได้ยี่สิบตัว
ชีวิตเนาะ
อืมแต่ปลานางบ่ยี่สิบน่ะ โอ้
แหเลาหมาน
สะดุ้งสะดุ้ง
บ่
เอ้าเบิ่งปลาขาวครับบัดนี้โอ้ปลาขาว
มีเสียล่ะ
อืม หมานคักหมานคัก
เดี๋ยวไปแล้วน้ำแข็งผม
เอาเพิ่นใส่น้ำแข็งพร้อมน้ำแข็งโปะไว้ อย่ามันเน่าเนาะ แล้วไทยนี่ก็ปลา
นี่นี่
เฮ้ยพี่น้องเนาะเนาะ
บ่ได้หลาย
อืม
โอ้
ปลาแห
ยตัวใหญ่ๆเนาะ ปาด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 
เอาของนี่
โอ้หมานหมานหมานคัก เต็มรถไหมพี่น้องเต็มรถเลย โอ้ ไปไปเบิ่งหม่องนึงอีกเด้อพี่น้องบัด มาเบิ่งในถังน้ำแข็งเพิ่นดู โอ้โถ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 
คุ้ม
ไปยังนี่ไปยังนี่
ปลาตองกาย
ปลาตองกายป๊อดพี่น้อง
คุ้มค่าเด้ตัวเดียว
อืมตัวเดียวคุ้มค่าเลย ปาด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 มันตัวใหญ่แท้ อุ้มยกโซ่ให้เบิ่งนี่นะอุ้มยกโซ่ให้เบิ่งนี่แล้วเดี๋ยวสิลง เอาเอาเดี๋ยวให้เพิ่นเอามาให้เบิ่ง โอ้ตัวเดียวคุ้มค่าพี่น้องตัวเดียวคุ้มค่าเลยนี่ ปลาตองกาย มาจับจับนี่ไว้นะ เออ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อ นะครับเนาะ อืม ฝากขอบคุณลุงปะสีลงแล้วนะครับเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องในไลน์ครับสวัสดีครับ